โอเคนะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะอยู่กับผมจากกขาประจำนะทำไมหน้าจอกูรกจังวะ <laughs> นะก็ขออภัยที่หน้าจอรกนะโอเควันนี้จะ ต่อ วันนี้ก็จะมาสอนใช้โปรแกรม Fraps กับโปรแกรม Camtasia นะครับผมโอเคโปรแกรมกันนี้ นะ Camtasia กับ Fraps ซึ่งผมเปิด Camtasia มาแล้วนะแต่ผมจะสอนใช้ Fraps นะโอเคเปิด Fraps ขึ้นมานะครับผม มา ขึ้นมาสินะ โอเคนะ Fraps ก็ผมมาตั้งค่าแค่นี้นะโอเคเผื่อจะนะผมใช้โปรแกรม PlayCloud อัดอยู่นะเลยไม่ตีกับ Fraps โอเค ในด้านของส่วนอันนี้ก็จะมาบอกเกี่ยวกับ ในส่วนของ setting หลักๆที่ผม setting ไว้นะผมโอเค ในส่วน FPS นี้นะอันนี้ก็คือจุดที่ไว้นะจะ FPS ไว้ตรงไหนนะครับผม ถ้าไว้ตรงนี้ก็เดี๋ยวผมเปิด เกมมาควบคู่เลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมดูให้ดูเกี่ยวกับ ไอ้ตรง setting ก่อนนะ setting ตรงนี้นะ โอเคอันนี้ก็ปกติไม่ต้องอะไรมากนะ ส่วนที่ movie นะผม ก็คือวิดีโอของเรานั่นเองนะผม นะเดี๋ยวผมจะถ้าสมมุตินะ อันนี้นะผมจะพูดถึง full size กับ half size ก่อนนะกันนะคือ ถ้าพูดถึง full size นะก็คือเป็นคลิปแบบ เต็มเลยแบบเต็มขนาดเลยมันก็จะความคมชัดก็จะสูงนะแต่กินทรัพยากรเยอะในระดับหนึ่งเลยนะครับผม แล้วก็ส่วน half size นะก็คือขนาดครึ่งหนึ่งนะก็แบบคลิปมันก็จะขนาดครึ่งหนึ่งของที่เราในความเป็นจริงอ่ะคือเราอาจสมมติคลิปมันเกมมันขนาดแบบเต็มอะ โอ้ยเกมมันอาจจะชัดโคตรๆใช่ไหมพอปรับเป็น half อาจจะแบบเหลือครึ่งหนึ่งของมันนะก็จะประหยัดพื้นที่ทรัพยากรในระดับหนึ่งแต่คือภาพอาจจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะผม ในส่วนของ FPS นะผมก็คือเวลาเราอันนี้ไปยุ่งนะมันคือมันไม่สามารถอัพมันไม่อัดได้ไม่ถึงไอ้นี่อยู่แล้วนะก็ ในส่วนของ FPS 60 FPS นะคือเวลาเราอัดอะแล้วพอคลิปอัดเสร็จออกมาเวลาเล่นอะมันจะ 60 FPS นะฮะมันก็จะลื่น มันผมว่า <laughs> แล้วก็ 50 มันก็เหมือนกันแหละนะมันก็อาจจะ ลื่นน้อยออกมาหน่อย 30 นี่ก็กำลังดีผมเวลาผมอัดผมจะปรับที่แค่ 30 พอเพราะว่ามัน ยิ่ง FPS มากมันก็ยิ่งกินพื้นที่มากอยู่แล้วนะเพราะว่ามันต้องแบบมันลื่นแบบหล่อลื่นนะฮะ อันนี้ก็30 FPS ผมตั้งมาแล้วคือกำลังดีละในส่วนของตรงนี้นะอันนี้ปุ่มจะตั้งอะไรก็ได้เดี๋ยวผมขอ ตั้งเป็น F10 ก่อนแล้วกันนะเพราะเดี๋ยวมันจะไปตีกับโปรแกรม PlayCloud ที่ผมตั้งไว้ F9 โอเคอันนี้ก็ตั้งได้ตามใจชอบเลยนะว่าจะตั้งไว้ตรงไหนนะผม ในส่วนของ Sound Capture Setting นะครับผมก็อันนี้ก็คือแบบเสียงนะเสียงของเกมเราว่าเอ้ยเวลาอัดคลิปว่าจะมันเป็นเสียงไหมถ้าเปิดมันก็จะมีเสียงมันจะเลือกได้ว่า Stereo หรือ Multi Channel นะแต่ที่ผมมาตั้งไว้ที่ปกติผมตั้งไว้ที่ Multi Channel นะเพราะว่า Stereo ในความคิดของผมอ่ะมันคือแบบเป็นแค่เสียงนะฮะไอ้ส่วนนี้คือ Resource External Input ก็คือว่าเสียงที่เข้าไปอ่ะจะใช้อะไรเป็นไมโครโฟนนี่ใช่ไหมก็เปิดติ๊กไว้นะผมตั้ง Multi Channel นะถ้าตั้งเป็น Stereo อ่ะคือเสียงมันจะเสียงเกมอาจจะดังกว่าเสียงของไมค์เรานะหรือเปล่าไม่รู้ผมตั้ง Multi Channel แหละนะในส่วน Only Capture while pushing นี่ก็คือมันจะทำการอัดเสียงเราก็ต่อเมื่อเรากดปุ่มที่เราตั้งไว้นะผมซึ่งผมไม่เอานะเพราะผมพูดทั้งคลิปอยู่แล้วนะโอเค ในส่วนของนี้นะคือ Hide Mouse Cursor in Video ก็คือเป็นการซ่อน cursor นะ cursor ที่เนี่ยไอ้เมาส์เนี่ยที่มันลอยอยู่เนี่ยที่ผมเนี่ยนะเป็นการซ่อนนะก็อาจจะเป็นพวกเกมแข่งรถและพวกนี้ก็ซ่อนไว้ก็ได้ ไม่ก็เป็นเกมแบบที่มันไม่ค่อยได้ใช้เมาส์อ่ะเออก็ซ่อนไว้แหละนะ Lock frame rate while recording อันนี้ก็ไม่ทราบนะโอเคอันนี้มันบอกว่า maybe slower อาจจะช้าก็ไม่ต้องไปสนใจผมตั้งแค่นั้นสองในส่วนของ screenshot นะก็เป็นการจับภาพนิ่งนะแบบ stun เลยแบบนิ่งเลยเอาเฮ้ยชิบหายไปตั้งไว้เหมือนกันอีก 11 F11 นะอ่ะจะ ไปติดไอ้นี่อีก F8 นะ F8 นะโอเคในส่วนของ screenshot นี้นะก็สามารถเลือกได้นะว่าจะเอาเป็น image ที่เราถ่ายเสร็จจะเป็น image แบบเป็นภาพสกุลอะไรแบบ bmp .jpeg .png .tga หรือว่า GTA นะครับ ผมตั้งไว้ที่ JPG นะโอเคในส่วน screen capture setting in school frame อันนี้ก็ไม่อันนี้ก็คือเป็นการแบบกดมันจะแบบ screenshot รัวๆประมาณนั้นนะอันนี้ในส่วนของ movie โอเคโอเคโอเค movie นะอันนี้ก็คืออันนี้ผมลืมพูดขออภัยนะ ก็เป็นส่วนที่เราเวลาอัดคลิปอะจะเอาไปเซฟไว้ที่ไหนผมตั้งไว้ที่ IE เนาะ Fraps <laughs> ได้ folder Fraps แล้วก็ movie ที่ผมตั้งไว้สามารถเปลี่ยนได้ตรงนี้ก็แต่ว่าคุณจะไว้ที่ไหนนะอาจจะเยอะหน่อย อันนี้ก็เปิดก็จะโชว์มาว่าเราอัดไปตรงไหนนี่ก็จะเป็นสภาพคลังเน่าๆอันเก่า <laughs> screenshot ก็เหมือนกันนะโอเคขออภัยฮะเดี๋ยวจะลองทดสอบนะ เราจะเอาเกมมาทดสอบดีฮะเอาไปเกมที่ง่ายๆแล้วกันนะเกมไปที่เกมอะได้ผม <laughs> คอมผมนี่ขยะทั้งนั้นอย่าสนใจถ้าเจอแบบ <laughs> รูปติดลงติดเลทนะนากาโตะโชดาวนะนากาโตะโชดาวนะเกมนี้เกมในตำนานนะผมโอเค ติดยังติดยังครับ โอเคนะ จะเห็นนะว่ามีไอ้กลมๆเป็น FPS ขึ้นนะ โอเคนี่นะก็เกมก็ขึ้นมาเดี๋ยวผมขออาจปรับเสียงหน่อยดิทำไมรู้สึกว่าเกมไม่มีเสียงนะโอเคนะฮะ นั่นเดี๋ยวผม ขอตัด คลิปสักครู่เดี๋ยว Fraps ผมมีปัญหาอีกนะแป๊บนึงครับ นะครับผม นะครับ โอเคนะครับผมก็ไปตั้ง driver มาพอดีเครื่องผมมันมี2 driver sound นะมัน Fraps มันอัดแค่ตัวเดียวผมไม่รู้ตั้งยังไงกันนะโอ้ยจะเข้ามาทำไมวะไปตรงเสียงนะโอเคมิกเซอร์แล้วโปรแกรมอยู่ไหนอะ โปรแกรม เกมไม่มีเสียงบ่ นะก็โอเค ก็วิธีการใช้ก็ตามที่เราเปิด Fraps ควบคู่ไปเลยนะ นี่เกมผมตั้งไว้ตรงนี้นะฮะอันนี้โอเคย่อไปก่อน นะก็ใครเล่นตอน A เนี่ยนะ นี่ก็เราตั้งนะใช่ไหมฮะว่าเวลากดอัดวิดีโอให้กด F10 ใช่ไหมโอเค เราก็จะมาสังเกตกันนะโอเคเดี๋ยวผม อันนี้นะนี่นะ เกมอยู่ตรงนี้นะผมโอเคพอกด F10 นะปั๊บ นายก็จะเห็นนะว่าจะ จากตัวเลขสีเหลืองเหลืองนั้นจะกลายเป็นสีแดงในทันใดนะก็คือมันจะเริ่มทำการอัดวิดีโอนั่นเองนะแสดงแบบเอื้อเจ็บอ่ะมันโดนอัดทุยไม่ใช่นะโอเค นะก็ มันก็จะอัดอยู่นะจังหวะนี้นะโอเคแล้วก็ตามที่ผม setting ไว้นะโอเคเดี๋ยวลองเล่นนะ แวบ
พี่นะครับพี่นะครับ
พี่ดาครับ นะก็อาจจะมีกระตุก อาจจะมีกระตุกบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางนะก็เป็นเกม นะโอเคโอเคโอเค นะโอเคแล้วออกครับแล้วก็ลอง มาลองดูคลิปกันนะผมเดี๋ยวผมขอ stop ของไอตัว Fraps นี่นะโอเคปั๊บหยุดมันก็จะกลายเป็นสีเหลืองเหมือนเดิมนะโอเคเราไปเช็คกันนะว่า คลิปเป็นยังไงบ้างนะผมอันนี้ขอย่อไว้นะฮะ นี่ฮะโอเคเปิดดูนะ ปั๊บนายก็จะเห็นนะว่าจะ จากตัวเลขสีเหลืองเหลืองนั้นจะกลายเป็นสีแดงในทันใดนะก็คือมันจะเริ่มทำการอัดวิดีโอนั่นเองนะแสดงแบบเอื้อเจ็บอ่ะมันโดนอัดทุยไม่ใช่นะโอเค นะก็ มันก็จะอัดอยู่นะจังหวะนี้นะโอเคแล้วก็ตามที่ผม setting ไว้นะโอเคเดี๋ยวลองเล่นนะ แวบ
พี่นะครับพี่นะครับ
พี่ดาครับ นะก็อาจจะมีกระตุก อาจจะมีกระตุกบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางนะก็เป็นเกม นะโอเคโอเคโอเค นะโอเคแล้วออกครับแล้วก็ลอง มาลองดูคลิปกันนะผม โอเคนะก็ตามที่เห็นนะโอเคเราจะใช้เกมนี้เป็นการทดสอบเดี๋ยวผมขอเบาเสียงนี้นะฮะโอเค แล้วต่อไปนะก็คือการ สมมติอันนี้ลองปิดนะแล้วเป็นแค่สตูดิโออย่างเดียวนะผมปิด Resource Extreme Input แล้วตั้งแค่สตูดิโออย่างเดียวนะแล้วมาลองอัดดูนะผมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะโอเคทำการเริ่มอัดกด F10 นะตอนนี้ผม setting ไว้โอเคปั๊บแล้วกดเริ่มนะโอเค ก็ มันก็เหมือนเดิมนะฮะก็ เดี๋ยวผมก็ stop ในการหยุดเกมนะก็เลิกไปนะแล้วก็ทำการ stop คลิปนะผมแล้วจะไปดูคลิปกันอีกรอบหนึ่งนะ จะสังเกตได้นะว่าคลิปจะไม่มีเสียงผมพูดเลยนะถูกปะวะปั๊บไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ดิอันนี้นะโอเคเดี๋ยว นะ ก็จะสังเกตได้นะก็คือคลิปเนี้ย จะไม่มีเสียงผมพูดแต่อย่างใดนะก็จะมีแต่เสียงเกมล้วนๆนะครับผมนะ ก็ไว้แบบทำเกมแล้วก็ตัดต่อเพลงใส่ประมาณนี้โอเค ต่อไปนะก็คือส่วนของ ไอ้ต้องอันนี้ไม่ต้องก็ได้มั้งโอเคนะก็ โอเคนะสำหรับ การลงโปรแกรมเอ้ยไม่ใช่ดิการสอนใช้ Fraps ก็จบเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวผมจะไปต่อไปก็เป็นการสอนใช้ Camtasia กันนะผมขอปิด Fraps ไปนะโอเค เปิด Camtasia ขึ้นมาผมเปิดรอแล้วนะโอเค นะเราอัดไปกี่นาทีนะช่างเถอะครับโอเคแล้วก็อันนี้ก็เป็นส่วนหน้าจอเมนูหลักๆนะที่คุณอาจจะรู้จักกันดูดีนะ โอเคเราก็จะมาปรับ นะเลือก หาไฟล์คลิปเราว่าเราตั้งไว้ที่ไหนนะโอเคทำไมเปิดเยอะจังวะนะโอเค อันนี้ก็เป็นการสอนตัดต่อแบบเบื้องต้นนะแบบตะลน <laughs> นะฮะอันนี้ก็ไม่ต้องไปใส่จนนะก็เป็นคลิปแบบแมวๆโอเค โอเคนะก็นี่ก็จะมาลองเอามาก็คือลากมาใส่นี่เลยนะโอเคคลิปเราต้องการจะตัดต่อก็คือลากมาใส่นี่ก็ได้หรือไม่ก็ทำการ import media นะแล้วก็ ไปเลือกว่าไฟล์เราอยู่ที่ไหนนะฮะได e Fraps Fraps movie นะกระโตคลิปก็ว่ากันไปว่าจะขึ้นมาแต่นี้ผมลงมาแล้วครับแล้วก็ต่อไปนะก็ทำการลากมันลงมาฮะเอามันลงมาฮะ แล้วมันจะเห็นนะว่าจะตั้งขนาดไซส์วิดีโอเท่าไหร่ ผมตั้งถ้าผมตั้งนะผมจะตั้ง เดี๋ยวเนี่ยให้มันขึ้นว่า up to 720p นะโอเคหรือไม่ก็ตั้งประมาณนี้ก็ได้ให้มันแบบตาม YouTube มันก็ screen case นะแต่ผมขอตั้งแค่นี้พอนะโอเคปรับ แมปไอ้ก็ลากมาใส่นะก็จะนี่
ปั๊บ
นะก็จะเห็นนะว่าจะโอเคเพิ่งนะฮะก็ทำการลากมาใส่ก็เป็นการตัดต่อในรูปแบบหนึ่งนะโอเค แล้วก็ในส่วนของ library นี่ก็จะเป็นส่วนแบบใครทำ intro ก็ว่ากันไปนะแต่ผมจะไม่สอนทำแล้วกันนะอีอันนี้ก็เป็นส่วนแบบ ใส่พวกคำพูดอะไรไปแบบสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็ปรับขนาดฟอนต์เอาได้แล้วก็สามารถซ่อนไอ้พวก fill ด้านหลังนะแบบ shadow border นี่แล้วก็เป็นสวัสดีครับนะฮะ ก็จะตั้งในช่วงท้ายนี้ไปมันก็จะเห็นนะฮะโอเคอันนี้ก็ลบไปครับ อันนี้ก็เป็นจุดซูมเมื่อคืนมันก็เหมือนกับเป็นตั้งแอนิเมชันในจุดๆนั้นนะโอเค เฮ้ยทำไมโอเค มาอันนี้ก็จะการซูมคือมันจะซูมเข้าไปในจุดๆนั้นนะแล้วมันจะมีจะสังเกตเห็นได้นะว่าจะมีไอ้นี่ขึ้นก็คือช่วงเวลาที่มันจะซูมนะเดี๋ยว โอเคนะเดี๋ยวผมขอ เดี๋ยว เอามาตรงส่วนของตัว Audio ก่อนละกันนะคือส่วนของเสียงนั่นเองนะสามารถปรับนะก็คือมา ในส่วนของ Enable Volume Living นะคือ เสียงว่าจะตั้งไว้ที่แบบ มันต้องคลิกที่ตรงนี้ก่อนนะถึงมันจะได้ Enable Volume ก็คือแบบเปิดให้เสียงว่าจะตั้งไว้แบบว่าสูงหรือปานกลางหรือว่าต่ำหรือว่า Custom Setting คือแบบปรับเองเลยแบบเพิ่มความดังเสียงลดเสียงก็ว่ากันไปผมตั้งที่ Medium พอนะแล้วก็สามารถครอบอย่างนี้แล้วก็มาตั้งไว้ในอันเดียวกันเลยได้นะฮะ ในส่วนของ Enable Noise Removal นะ คือการเอาเสียงแบบเหมือนประมาณเสียงลมออกนะ แต่ผมไม่ใช้นะ โอเค อันนี้ก็ volume up volume down ในส่วนของ fade in fade out นะ ก็เดี๋ยวผมจะนี่สังเกตได้นะ โอเค นะจุดนี้นะ คือถ้าเราปรับ fade in นะ โอเค จะเห็นนะว่าตอนเลิกตรงเนี้ยเสียงคือเวลาเริ่มคลิปอะคงไม่ใครเปิดมาถึงก็ปึ้งสะดุ้งกันเลยเชียวๆนะ ก็อาจจะค่อยๆแบบ soft ๆหน่อยแล้วก็ค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆนะ ตามที่อันนี้นะ เดี๋ยวผมขอเบาเสียง อันนี้สามารถปรับเสียงความดังเสียงตรงนี้ได้เลยนะ ไม่ก็ปรับ fade in fade out ตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่าคือต้องปรับตรงนี้ก่อนนะ fade out ก็ตามไปนะจะลองทดสอบดูนะครับผมแมป
ปั๊บ นายก็จะเห็นนะว่าจะ จากตัวเลขสีเหลือง
โอเค ก็สังเกตได้คือเสียงมันจะแบบเบาๆแล้วก็มาดังนะ แล้วก็จะมานะจุดนี้ เอา ลืมไปว่าตั้งไว้ซูมอยู่ โอเค ตั้งซูมตรงไหนฮะ นะตรงนี้ใช่ไหมโอเค ก็จะ
เป็นสีแดงในทันใดนะก็คือมันจะเริ่มทำการอัดวิดีโอนั่นเอง
เห็นนะฮะ โอเค ก็จะซูมนะ ก็สอนเล็กๆน้อยๆโอเค ก็ตัดคลิปก็ไม่ยากนะโอเค
ขอ stop ของไอตัว
นี่ก็
นะโอเค
แล้วก็แป๊บ มันก็ตัดต่อได้ไม่ยากเท่าไหร่นะ มันก็ชิวๆไอ้ส่วนของ transition นี้นะ ก็อาจจะเป็นแบบพวกใส่เอฟเฟกต์อะไรพวกนี้ อย่างเช่น fade นะอันนี้ แบบ fade ก็คือแบบอาจจะแบบมืดๆ แล้วก็มาสว่างอย่างเงี้ย
ปั๊บ นายก็จะเห็น
นี่ประมาณนี้ สามารถเลื่อนความระยะเวลาได้ก็จะแบบมืดแล้วค่อยๆสว่างประมาณนี้
นายก็จะเห็นนะว่าจะ
นี่นะครับผม
จาก
ลบออก แล้วก็เวลา สามารถแบบดูเดี๋ยวเต็มนี้ก็ได้นะครับผม โอเค อันนี้ก็ไม่ได้รังกับ
แบบนี้นะโอเค
แล้วก็ แมป นะ ก็แบบเป็นการตัดต่อแบบให้มันดูแบบ smooth เล่นๆนะ ก็ไปฝึกใช้กันให้คล่องมือนะ อันนี้ก็เป็นส่วนของบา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 อันนี้ก็เอฟเฟกต์อะไรพวกนี้นะ ก็ไปเรียนรู้กันเอง ผมก็แค่สอนใช้เบื้องต้นเท่านั้นนะ ไม่ได้อะไรมากมาย ผมก็ไม่เก่งเหมือนกันพวกนี้นะ ก็ศึกษากันได้ตามพวก YouTube นะ โอเค ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะของการทำคลิปหรือตัดต่อก็คือการ format เอ้ยทุย render วิดีโอนะผมใช้อะไรปะนะฮะ ในการ render นะ สามารถทำได้ 2 ที่นะ ด้วยการคลิกที่คำว่าไฟล์ แล้วก็ไปที่ Produce and Share นะ ก็จะเป็นการตั้งนะว่าคือจะทำการตรงไหนนะ อันนี้ผมไม่ ไอ้ขั้นพื้นฐานของมันจะมีตั้งอยู่แค่นี้นะ ไอ้ส่วนตรงนี้ก็ไม่ต้องยุ่ง คือผมมาตั้งแกล้งอีกทีหลังนะ ในส่วนอันนี้นะ ก็คืออันเนี้ยมันจะเป็นแค่วิดีโอเป็นวิดีโอ MP4 แล้วก็มีเสียงอัดไปเลย แต่ส่วนอันเนี้ยสองเนี้ยก็คือมันจะเป็น วิดีโอเหมือนกัน แล้วก็มีเสียงอยู่มันก็แยกไฟล์เสียงมาอีกทีหนึ่งนะครับผม นะก็จะมาลอง MP4 render เป็น 710p อันนี้นะฮะ โอเค แล้วก็ทำการกด next นะ แล้วก็ เมื่อกี้เรากดจากตรงนี้ใช่ไหมฮะ เราก็สามารถมากดตรงนี้ได้ มันก็ได้เหมือนกันจะรวดเร็วกว่าด้วยซ้ำนะโอเค 710 พอไหม หรือว่า480 พอ 480 พอก็เพราะผมอัดคลิปอยู่ด้วยเดี๋ยวมันจะมีปัญหา และต่อมาก็คือขั้นตอนการตั้งชื่อคลิปนะ ก็เป็นการแล้วแต่ test ก็ได้ test test อ้าว test นะ test 1111ก็วางไป แล้วก็ตั้งที่อยู่นะว่าจะให้ว่า render เสร็จอะให้ไฟล์ไปอยู่ที่ไหนนะ ผมตั้งไว้หน้าเดสก์ท็อปเลยกัน เฮ้ยจะนะ test สกุลไฟล์ก็ mp4 นะ โอเค แล้วก็ อันนี้ไม่ต้องยุ่งนะ โอเค ในส่วนนี้นะก็คือเวลามันทำการอะไร render เสร็จอะจะทำอะไรเปล่า อันนี้ก็คือ show production result ก็คือเป็นการโชว์ให้พวกคุณสมบัติบลาบลาบลาของคลิปนะ แล้วก็ play video after production ก็คือเวลา render เสร็จให้มันเล่นวิดีโอเลยไหม ผมติ๊กออกนะ คือมันจะเอาง่ายคือผมไม่อยู่อย่างเงี้ย แล้วตั้ง render ไว้ก็ไม่คิดเองสะดุ้งนะ ประมาณนี้ โอเค ก็กด finish ไปนะ จะเห็นนะทำการ render นะ ก็ render ไปก็จะสามารถ หาสังเกตนะ ดูที่ performance ดู CPU นะ CPU แล้วจะทำการขึ้น 80-70% กันเลยทีเดียวนะแบบ ที่บอกเออเครื่องกำลังทำงานอยู่มัน damage มันรุนแรงมาก ขอทำงานแป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งทำอะไรมากมายนะ ก็ถ้า CPU เต่าๆก็อาจจะทำอะไรไม่ได้กันเลยทีเดียวนะผมแบบ render นี่ต้องแบบเปิดคอมทิ้งไว้ไปทำอย่างอื่นนะแบบเล่นอะไรไม่ค่อยได้กระตุกกระตุกตายเลย <laughs> นะฮะ ก็ลองมา render ไปนะครับผม CPU นี่ขึ้นรัวๆนะ โอเค นะฮะ 70% นะฮะ จังหวะนี้ 80 นะฮะ render เร็วระดับหนึ่งนะ เพราะคลิปมันสั้นนะครับผม โอเค โอเค พอ render เสร็จนะ มันก็จะนี่ผมตั้งไว้ให้มันขึ้นคุณสมบัติก็คือมันจะบอกนะว่าคลิปยาวนานเท่าไหร่ ยาวนานเท่าไหร่ ขนาดวิดีโอนะ โอเค แล้วก็ finish ไป อันนี้ก็ปิดไปตามสบายนะฮะชวบ นะ แล้วก็มาเช็คกัน นะ คลิปก็จะอยู่ตรงนี้นะ โอเค ตามที่เราเซตไว้ว่าจะให้มัน render ไปที่ไหนนะ ก็จะมีขึ้นนะ test นะ โอเค ดูกันเลย
นายก็จะเห็นนะว่าจะ จากตัวเลขสีเหลืองเหลืองนั้นจะกลายเป็นสีแดงในทันใดนะก็คือมันจะเริ่มทำการอัดวิดีโอนั่นเองนะแสดงแบบเอื้อเจ็บอ่ะมันโดนอัดทุย นะก็ มันก็จะอัดอยู่นะจังหวะนี้นะโอเคแล้วก็ตามที่ผม setting ไว้โอเคเดี๋ยวเราเล่นนะ แวบ
พี่นะครับพี่นะครับ
พี่ดาครับ นะก็อาจจะมีกระตุกบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางนะก็เป็นเกม นะโอเคโอเคโอเค นะโอเคแล้วออกครับ แล้วก็ลอง มาลองดูคลิปกันนะผมเดี๋ยวผมขอ stop ของไอตัว Fraps นี่นะโอเค
โอเคนะก็เสร็จ ถึงเป็นอันเสร็จที่เรียบร้อยนะผมสำหรับ คลิปการสอนใช้โปรแกรม Fraps กับ Camtasia นะฮะผม แต่ผมไม่ทำคลิปสอนดาวน์โหลดนะ เพราะมันหาโหลดง่ายชิบหายเลยฮะ นะฮะก็ <laughs> อันนี้ถ้าผมพูดตามความจริงนะ มันก็โหลดง่ายแต่คือมันต้องนะก็โหลดกันไปเถอะแต่แนะนำซื้อแท้เหอะโปรแกรมอะนะ ซื้อแท้เหอะนะผมก็ โอเคก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะที่รับชมมาจนถึงที่ติดตามชมมาจนจบคลิปนะ ก็หวังว่าคงจะเป็นแนวทางในการเริ่มต้น cast เกมได้ดีในระดับหนึ่งสำหรับคนที่แบบ หันมา cast เกมนะ โอเค อาจจะช่วยได้บ้างนะสำหรับการใช้ Fraps กับ Camtasia นี้คงแบบไม่ต้องแบบอัด Fraps เสร็จแล้วลงไปทางดุน นะฮะ โอเค อย่าลืมกด like and subscribe นะผมไว้เจอกันใหม่ part หน้านะ Goodbye yeah เสียงไม่มีแล้วตอนนี้ นะโอเค bye แจ้